ทำไมอาจารย์ถึงมั่นใจเดี๋ยวเล่าก่อน พ่อกับแม่อาจารย์ ไปจับปิงปอง ได้เลข2ตัว พ่อกับแม่อาจารย์ไปจับปิงปองได้เลข2ตัว2ตัวนะ พี่ชายกับแฟนพี่ชายไปจับเลขปิงปอง ได้เลข2ตัว นะครับ และอาจารย์ปิดท้ายไปจับเลขปิงปอง ได้เลขมาทั้งของพ่อทั้งของพี่เลขตรงกันเป๊ะเลยนะครับจนทำให้อาจารย์รู้สึกว่ารัฐบาลไทยงวดนี้แหละต้องเป็นของเราต้องเป็นของอ.กฤษนะครับรัฐบาลไทยต้องเป็นของเราต้องเป็นของอ.กฤษ เอาไปเลยครับ รัฐบาลไทยงวดนี้ เลขนี้คือที่สุดละ เลขนี้คือที่สุดละทุกคน เห็นชัดเจนหรือเปล่าเห็นชัดเจนหรือเปล่าเดี๋ยวปรับกล้องก่อนเลขนี้เนี่ย เป็นเลขที่มั่นใจที่สุดละ นะครับเป็นเลขที่มั่นใจที่สุดแล้วทุกคน อาจารย์จับปิงปองได้398 368นะครับ398นะเม็ดเดียวหางเดียวเนี่ย398เอาไปตัดเล่นกันเอา เม็ดเดียวหางเดียวเนี่ยเอาไปตัดเล่นกันเอา 1,700 คน นะครับเห็นชัดเจนรีบแคปเลยครับเห็นชัดเจนรีบแคปเลยทุกคนกดแชร์อีกเร็วกดแชร์อีกเร็วเดี๋ยวต่อไปจะเป็นตารางครับ ตารางก็เด็ด โอ้ยนะทุกคนนะเลขคือแบบ อาจารย์บอกเลย เลขเนี่ยนะ ต้องจัดแล้วแหละ <laughs> ต้องจัดแล้ว ชอบไหมครับ ชอบเลขที่อาจารย์ให้ไหมบอกหน่อยเร็วชอบเลขที่อาจารย์ให้หรือเปล่า อยากจะบอก FC ว่า เลขนี้ห้ามพลาด ทุกคนพิมพ์ขึ้นมาครับ จัดหนักๆ398 3998จัดหนักๆ398 3998อ่ะพิมพ์ขึ้นมา อ่ะพิมพ์ขึ้นมาจัดหนักๆ398 3998อ่ะต่อไปเป็นตารางต่อไปเป็นตารางรัฐบาลไทยอ่ะให้แคปรัฐบาลแตกตารางก่อน เดี๋ยวคนจะออกกันหมดนะครับพอออกกันหมดปุ๊บทีนี้ก็ อาจารย์หนูไม่เห็นหนูไม่เห็นเลย ว่าไป <laughs> ตารางสูตรการคำนวณแล้วก็ปิงปอง แต่ถ้าถามว่าอาจารย์ชอบตัวไหนที่สุดอาจารย์ชอบปิงปองชอบปิงปองที่สุดนะ นี่คือตารางนะครับเดี๋ยวจะได้ไม่เกิดกระแสดราม่าว่าเฮ้ยอาจารย์มันไปให้ตอนไหนว่าตาราง อาจารย์ไปให้ตอนไหนว่าตารางอาจารย์ไปให้ตอนไหนว่าปิงปองนะอ่ะแคป ครับใครเห็นชัดเจนช่วยพิมพ์คำว่าชัดเจนให้อาจารย์หน่อยนะ แคปละอาจารย์แคปละเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับเผื่อมันแตก3ตัว นะจัดไป ชัดเจนไหมชัดเจนหรือเปล่า รัฐบาลไทยงวดนี้หนูฟันตัวไหนดีอาจารย์หนูฟันไปเลยจ้ะ8วิ่งรูด8ฟัน8ไปเลยครับ88ระวังด้วย88นะครับระวัง88ด้วยแล้วกัน อ่ะ หมดแล้ว ที่อาจารย์ให้ไปมีเท่านี้นะครับหมดละ ที่เหลือก็ วิจารณญาณในการซื้อในการแทงนะ ไป พิจารณาเอาเองนะครับ <laughs> แต่ถ้าอาจารย์ชอบนะทุกคนถ้าถามว่าอาจารย์ชอบตัวไหนนะ ชอบทุกตัวเลยวันนี้งวดนี้ชอบทุกตัวเลย อาจารย์ชอบแต่ที่ชอบที่สุดคือปิงปองอ่ะชอบมากเลยปิงปองนะ ตารางเน้น8157สำหรับคนงบน้อยนะครับ ขอให้มาเนาะจับตาดูที่3ตัวให้ดีเด้อ3ตัวอันตรายนะอาจารย์บอกเลยอาจารย์เป็นคนที่ให้เลข3ตัวแม่นมากอาจารย์เป็นคนที่ให้เลข3ตัวเนี่ยแม่นมากบอกไว้ก่อน ตารางเนี่ยอาจารย์ชอบ8157ชอบ81และ57ตารางนะครับอาจารย์ชอบ81และ57ฝากเดี๋ยวอาจารย์สรุปให้นะครับเดี๋ยวอาจารย์สรุปให้เลยว่าอาจารย์ชอบตัวไหน เดี๋ยวอาจารย์สรุปให้ ทุกคนเดี๋ยวรอใบสรุปแล้วกันเนาะอย่าเพิ่งออกไปไหนนะครับเดี๋ยวรอใบสรุป สี่หางไม่ค่อยชัดเหรอ เดี๋ยวไปดู3ตัวก่อนเห็นชัดหรือยังครับ3ตัวเห็นชัดไหม เห็นชัดไหมครับ3ตัวเห็นชัดไหม น่าจะชัดนะอาจารย์ว่าชัดไหมครับทุกคนชัดอยู่เนาะ3ตัว3ตัวจะมี280 808 882 185นะครับคือ งวดนี้คือ8ล้วนๆอ่ะ อาจารย์ชอบ8อ่ะงวดนี้ ไม่รู้เป็นอะไรกับ8นะครับชอบ8ชอบมากเลย8อันนี้จริงคือชอบ8ทุกตัวแหละ ฟัน8วิ่งรูด8ไปเลยงวดนี้ครับฟัน8วิ่งรูด8ใครสายวิ่งสายรูดวิ่งรูด8ตารางชอบ81 57และ185อ่ะ น่าจะแคปกันแล้วเนาะ เดี๋ยวใครบอกว่าอาจารย์หนูไม่เห็นเลยนะครับหนูไม่เห็นนะอาจารย์ให้เลขรัฐบาลตอนไหนหนูไม่เห็นนะครับหนูไม่เห็นนะโอ้ปวดหัว <laughs> ต่อไปงบน้อยไปดูฉบับเต็มกันงบน้อย ใครที่บอกว่าอาจารย์หนูไม่มีงบในการซื้อในการเล่นเลยมา เดี๋ยวอาจารย์เขียนให้จะได้ไม่งง สรุปให้เลยนะครับงบน้อยนะ งบน้อยคือ3ตัวจะเป็น398และ185แล้วก็39 98นะครับแล้วก็ตามด้วย81กับ57อ่ะ นี่คือสรุปของอาจารย์ ใครที่งบน้อยก็เล่นแค่นี้พอนะครับไม่ต้องเล่นเยอะ อ่ะตามนี้ครับแคปเลย แคปครับ บทสรุปงบน้อยแคปครับเดี๋ยวเวลาใครด่าอาจารย์จะได้แคปให้มันดู